เลย
เดี๋ยวกูไม่กลับด้วยหลักอ่ะอยู่นี่ถาวรเลยสัตว์ เดี๋ยวกูสร้างแก๊งที่นู่นไปตีกับพวก เจ เค ที่นู่นด้วยไอ้เหี้ย ทำตัวขยะไอ้สัตว์ ให้มาไม่มาบอกว่าจะมาก็เสือกไม่มา
My uncle how are you today just go work you you uh,
เฮ้ยมีหาดว่าไปขอหาดด้วย
มีมี
เก้าเก้าสามหก
นี่ครับ นี่ครับลุง
พวกเราหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้เลยครับวันนี้
เรียกรวมดิเรียกรวมกระดาษดิ
ใครเลยครับมีสามคนครับ
เรียกรวมเรียกรวมลองเรียกดูลองเรียกดู
มีผมโอเคได้ครับ
อ๋อมาเชต้องได้ข่าวด้วยโอเคโอเค
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ซ้อมเปล่าไม่รู้ว่าต้องรอไอ้เซิร์กมาบอกอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซ้อมเปล่า ซ้อมสี่ทุ่มป่ะไอ้เซิร์กบอกสี่ทุ่มอ่ะ
ลุงครับมันมีเซตส่วนใหญ่น่าจะไปซ้อมด้วยครับลุง ติดซ้อมวันนี้น่าจะลูกพี่เซิร์งมาซ้อมครับ
อืมก็ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาในเมืองเลยนะ
ยังไม่เห็นแล้วมีแค่เบสวันผมแล้วก็แบรี่สามคนครับตอนนี้ที่เห็น
อืม แล้วพวกไอ้บงไอ้บ๊อบอ่ะ
น่าจะติดซ้อมหรือเปล่าครับลุง
ไม่กูก็อยู่ในทีมซ้อมเนี่ยกูยังไม่เห็นได้ไปเลยเนี่ย
โอเค กันก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าหายไปไหน
ตอนตอรี่จบแล้วครับเรดริปเปอร์ชนะครับเมื่อวานนี้โดนอุ้มกันหมดเลย โอ้ยด่ามึงก็ไม่เดียดหน่อยวะไอสัตว์ ไอเป๊ปเช็คดิว่าเราเรียกใครมาบ้างกี่คน
ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ตอนนี้เลย อ่าเราจะมีหนึ่งลุงสองเซิร์ก สามบ๊อบ สี่เวท ห้าอาจารย์พิงค์หกมาดีเจ็ดชิโล แปดมาตินเก้าจุกกู้ สิบสก๊อตสิบเอ็ดเป๊ปซี่สิบสอง
อืม
หวัดดีครับแก่
แบลลี่ สิบสามกาหารสิบสี่คูด สิบห้าแฟงสิบหกเบสวัน สิบเจ็ดสุพัฒน์ สิบแปดโฟโดสิบเก้าป่าไนท์ยี่สิบปาร์เกอร์ยี่สิบเอ็ดกรีนยี่สิบสองเดลต้ายี่สิบสามเป็ดยี่สิบสี่ต้ายี่สิบห้าไลออน
อืม <coughs> กูว่านะ
รีเบิร์ทีวีเอ็ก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 
พูดพูดพูดตรงๆเลยกูว่าหลายๆคนแม่งไม่อยากมากันวะ เราหาคนในเมืองดีกว่าไหมเอาคนที่แม่งไอ้นี่จริงๆดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ
คนที่เขาอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมครับ
เออเอาคนที่เขาอยู่ที่นี่จริงๆดีกว่าไอ้พวกที่มันไม่อยากมาก็ต้องไม่ต้องให้แม่งมาไอ้เหี้ยก็ให้แม่งอยู่นั่นไป
ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ลุงตัดสินใจได้เลย
เดี๋ยวกูไม่กลับด้วยหลักอะอยู่นี่ถาวรเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูสร้างแก๊งที่นู่นไปตีกับพวก เจ เค ที่นู่นด้วยไอ้เหี้ย ทำตัวขยะไอ้สัตว์ ให้มาไม่มาบอกว่าจะมาก็เสือกไม่มา เดี๋ยวกูรวมคนหนึ่งจุดศูนย์ให้แข็งแข็งเดี๋ยวกูไปกระทืบแม่งด้วยไอ้เหี้ย
ฟังดูน่าสนใจครับ
อีแต่งตัวหล่อจังอะลุง
โดยไปวันสุดยอดมึงอยู่ตลอดอยู่ละสุดยอด
สวัสดีลุง เดี๋ยว
ครับผม
คนมีคนมีแค่นี้เหรอ ไอ้เซิร์กกูว่าใครใครไม่มาก็ปล่อยแม่งดีกว่าเราไปหาคนในประเทศนี้ดีกว่า
น่าจะมั้งเมื่อวานเมื่อวานมี story อะ
น่าจะไม่รุ่งว่ะถ้าเอาจากเซิร์ฟหลักมาใจมันไม่มีอ่ะ
ลุงผมขึ้นตัวแดงได้แล้วนะลุง
สุดยอดเป็นวันมึงสุดยอดอยู่ละ มึงรันร้อย ไม่เหมือนคนอื่นไอ้เหี้ย ไอ้เธอเรื่องซ้อมไงเนี่ย
เออผมก็ตามคนอยู่อ่ะมันปัญหาตอนนี้คือพูดกันตรงๆเลยนะมันตามคนยากมากๆแล้วก็ แล้วก็คนอื่นอ่ะ ยากแล้วอ่ะแต่จันทร์อังคารอ่ะยากกว่า
อืม
มันแบบมันมันจันทร์อังคารมันก็อยู่กันแหละแต่มันจะแบบมีบางคนที่แบบว่าขาดอ่ะ แบบเศษอ่ะลุงซึ่งพอมันเศษปุ๊บมันมันคนเรามันขาดไม่ได้ไงเพราะว่าเราเราลงคนแบบคนแบบพอดีอ่ะเราไม่ได้เอาสำรองให้ให้เราด้วยอ่ะคือเราก็ลงลงกันหมดอ่ะสิบสิบสี่สิบห้าคนซึ่งพอมันมันรวมกันมันไม่มันไม่ยอมรวมอ่ะมันหาย
อืม อืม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 ยกตัวอย่างใครบ้าง
ถ้าง่ายๆก็ตอนนี้ที่เห็นแบบว่าแววซ้อมตามยากก็คืออันนี้ไม่ได้แขวนนะไม่ได้แขวนนะแบบใจเย็นๆนะเราคุยกันแบบ
อ่า มันก็ต้องพูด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 จะได้รู้ตัว
เออ เออ
อะไรนะ
อ่ามี ง่ายๆเลยถ้าตามยากๆก็คือ
อะไรนะ
เบบี้จุกกู้หนึ่ง
อืม
แล้วก็เวสเลียวผาดสองไลออนสาม บ๊อบสี่
อืม
อันนี้คือเอาเอาที่แบบว่าที่รู้สึกว่าตามยากถ้าแบบหายอ่ะ
กูว่าไอเวท ไอเวทอะตามง่าย ถ้ากูโทรเนี่ยมันมาแน่นอน
อ่ะ อ่ะงั้นลุงก็ต้องตามใช่แต่ประเด็นคือ
ไอเฮียบ๊อบเนี่ย ยากไอเฮียออนเนี่ยก็ยาก
ไอออนข้อความมาบอกผมว่าถ้าซ้อมให้โทรปลุกด้วยอยู่ครับ
<laughs>
ทักมาในเฟซผม
เออแล้วก็คือถ้างั้นถ้าตาตามเบสก็คือต้องตามลุง
กูก็อยู่นี่อะไรเนี่ย
อ่า ก็หมายถึงว่าถ้าซ้อมเวลาอื่นอ่ะมันมันตามยากไง แต่ถ้านัดนัดเป็นเวลาน้องมันน่าจะมาแหละเพราะว่าตอนแข่งแข่งโปรลีกก็น้องมันก็อยู่ตลอดไม่น่าจะมีปัญหา รายนี้แต่แค่มันยังไม่ได้ซ้อมกันมันก็เลยรู้สึกว่าตามยาก
มึงดูแต่ละคนเนี่ยมึงดูดิเนี่ยยังไม่มากันเลยไอเฮียบ๊อบก็ไม่มาเนี่ยมึงดูดิ ถ้ากูไม่เข้าก็ไม่มีใครมา วันนี้กูว่าน่าจะไม่ได้ซ้อมอ่ะเซิร์ก
ใช่ ไม่มันมีมันเอาจริงๆคนมันมีไฟอยู่เขาก็อยากเล่นกันอยู่อย่างเช่นแบบเอแซเก่าชุดเก่าเขาก็ทักมาว่าเราอยากแบบอยากจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเราจะเริ่มจริงจังกันเมื่อไหร่อะไรแบบนี้
มึงต้องนัด เออ เอาพรุ่งนี้ไหมเอาพรุ่งนี้ไหมเอาพรุ่งนี้ไหมเอานัดเวลามาเลยวันพรุ่งนี้สามทุ่มซ้อม
ผมก็
หรือสองทุ่มก็ได้เดี๋ยวกูมากูมาไวได้อยู่ เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ว่า
อ่ะ สามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งดีกว่าลุงสามทุ่มครึ่งดีกว่า
ห้าม อ่าห้าม สามทุ่มก็คือตรงเวลา ถ้าวันนี้ตามวันนี้คือยังไม่มากันเลยเหี้ยตามทีละคนกว่าจะครบนู่นน่ะก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง่ละ
แต แต่ผมอะต้องคุยรายชื่อกันใหม่ว่ะผมว่านะเพราะว่าตอนเนี้ยแบบเห็นได้ข่าวมาไซคิงมันก็เหมือนแบบย้ายเซิร์ฟอะ
อืมอืมอืม
นู่นนี่นั่นอะแล้วเราเขาก็เราก็ใส่เขาไปโดยแบบไม่ได้สำรองอะ
อืมอืม
ก็ใส่เขาไปให้เขาเล่นเลยอะเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งจุดศูนย์ใช่ไหมล่ะที่ลุงบอก
อ่าอ่า
แล้วแล้วเหมือนแก๊งมันก็ค่อยๆหายหายหายไปอ่ะก็ต้องมาดูจริงๆว่าแก๊งแม่ง
อ่า ไม่เขาเขาไม่ไม่เขาเขาไม่อยู่อ่ะเราเราเปลี่ยนก็ได้มั้งกูมองว่าก็ไม่ก็ไม่ยังยังยังไม่ได้เริ่มแข่งอ่ะกูมองว่าน่าทางรายการน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นรายการ
คือเอางี้ดีกว่า เออ
เพิ่งเริ่มอ่ะ น้องมองว่าน่าจะคุยได้เขาน่าจะหย่อนให้ได้ไม่ว่าเราจะเอาใครมาเขาก็น่าจะไม่มีปัญหากูในความคิดกูนะ ในเมื่อเขาไม่อยู่แล้วเราก็หาคนเข้ามาแทนก็ได้ เอาเอาเอาเราเข้ามาก็ได้มันจะได้ไม่ต้องจูนกันเยอะเซิร์ก เอา เจ เค เข้ามาก็ได้
เอาเจเข้ามานั่นแหละแต่คือ จุดอ่อนเจคือมันมันเก่งกันจริงแต่มันแค่มันติดอ่ะมันตามยากผมกลัวว่าจะเป็นอีหลอบเดิมมาดิ แบบแบบผมไม่อยากพูดนะว่าผมอ่ะเหนื่อยเข้าใจป่ะลุง
เหนื่อยใจว่ะ อืมอืม
อ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะผมเหนื่อยอ่ะผมเหนื่อยที่จะต้องมาตามคนนู้นคนนี้คือกับเราอ่ะเราอ่ะไม่มากันเรารู้กันใช่ไหมแบบเราก็เอ้ยเราก็ให้อภัยกันได้นู่นนี่นั่นใช่ป่ะแต่แต่พอเราไม่มาเนี่ยผมต้องแบกหน้าไปคุยกับคนอื่นไง
อืม อืมอืม
เข้าใจ feel ผมว่าลุงแบบอย่างเช่นแบบ
เข้าใจเข้าใจ
อาร์ พี เขาพร้อม เอ แซ เขาพร้อมนู่นนี่นั่นเขาพร้อมอะไร ซึ่งซึ่งพอเขาพร้อมกันเราไม่พร้อมมันก็ ผมก็เหนื่อยใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเราติด story ด้วยแหละ ผมก็เข้าใจคนที่ไม่มาอยู่